อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม วันนี้ครับกับเรื่องตลาดซื้อขายนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของแอนโทนีกันก่อน หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแอนโทนีเดินทางมาถึงคาริงตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และจากรายงานล่าสุดตะกี้เลยครับฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมารายงานว่าตอนนี้แอนโทนีผ่านการตรวจร่างกายกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้วยคาดว่านะครับน่าจะมีการเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของทัพปีศาจแดงภายในวันนี้เลยครับ นอกจากนี้ครับก็มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อให้แอนโทนีได้รับใบอนุญาตทำงานในสหราชอาณาจักรทันในเกมที่จะออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในคืนวันที่หนึ่งพฤหัสบดีนี้ครับแต่ทั้งนี้ครับตามรายงานของ Sky Sports นะครับก็เชื่อว่าเอริกเทนฮากไม่ต้องการเร่งใส่ชื่อแอนโทนีอยู่ในทีมทันที เนื่องจากว่าเขาอยากจะให้นักเตะได้มีโอกาสลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมสักสอง session เป็นอย่างน้อย นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าครับที่เราจะได้เห็นแอนโทนีเดบิวต์เกมแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้มากกว่าครับ เรามาที่รายงานต่อไปของฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับซึ่งได้ออกมา Here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับดีลของมาร์ตินดูบราฟกานายทวารจากนิวคาสเซิลด้วยจากรายงานนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงยืมตัวมาร์ตินดูบราฟกานายทวารวัย สามสิบสาม ปีจากนิวคาสเซิลนะครับพ่วงกับออปชั่นซื้อขาดจำนวน ห้า ล้านปอนด์ด้วยตัวนักเตะนะครับก็เดินทางมาถึงแมนเชสเตอร์เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วครับแล้วก็เข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมแพทย์ของสโมสรในวันนี้ต่อเลยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทางฟลอเรียนเพเทนเบิร์กนักข่าวจาก Sky Sports นะครับโดยจากรายงานระบุว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะเลิกล้มแผนในการดึงตัวโคดี้กักโปจาก พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนเข้ามาร่วมทีมครับเนื่องจากว่าเพิ่งจะจ่ายเงินก้อนโตในการซื้อตัวแอนโทนีจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัวมากถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรนั่นเองครับทางด้านตัวกักโปนะครับในช่วงที่ผ่านมาเขาเองก็ได้ออกมายืนยันว่าพร้อมจะเล่นในลีกฮอลแลนด์ต่อไปครับหากว่าไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดนักเตะรอบนี้ครับ เรามาที่รายงานต่อไปนะครับกับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างวันนี้กับรายงานจากทางซามูเอลลักเฮิร์สนักข่าวของ เมนสปอร์ต นะครับได้ออกมาระบุว่าเอริกเทนฮากไฟเขียวให้คริสเตียโนโรนัลโดย้ายทีมมาแล้วหลายสัปดาห์แล้วครับแต่ทว่าตระกูลเกลเซอร์ยังไม่เต็มใจจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมเนื่องจากเหตุผลด้านภาพลักษณ์และก็การตลาดของสโมสรนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับซามูเอลลักเฮิร์สก็ยังระบุเพิ่มเติมว่านาโปลีได้มีการพูดคุยกับฮอเก้เมนเดสเอเย่นของโรนัลโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึงการดึงตัวเจ้าเจดโดไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางนาโปลีนะอยากจะซื้อนักเตะไปร่วมทีมแบบถาวรนะครับแต่เนื่องด้วยระยะเวลาการเจรจาไม่เพียงพอทำให้การย้ายทีมรอบนี้ครับอาจจะอยู่ในรูปแบบสัญญายืมตัวเท่านั้นครับส่วนทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเขาเองก็หวังว่าจะได้ย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดทันก่อนที่ตลาดนักเตะรอบนี้จะปิดตัวลงครับ เรามาที่รายงานต่อไปนะครับ วันนี้ทางสโมสรนะครับก็ได้ออกมาประกาศ Official ว่าได้ปล่อยตัวเจ้าหนูฮานิมาลเมดบลีให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับยืมตัวไปใช้งานหนึ่งซีซั่นเต็มๆครับนอกจากนี้ครับก็มีรายงานว่าเบอร์มิงแฮมสนใจจะดึงตัวตาฮิตชองปีกส่วนเกินของทัพปีศาจแดงนะครับไปร่วมทีมในรูปแบบสัญญาถาวรซึ่งทางเบอร์มิงแฮมนะครับก็เคยยืมตัวตาฮิตชองไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อช่วงซีซั่นก่อนและตัวชองน่ะก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำให้ทางเบอร์มิงแฮมก็อยากจะซื้อขาดไปร่วมทีมซะเลย ในส่วนของความเคลื่อนไหวเกมที่แมนยูไนเต็ดจะยกพลบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในคืนวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับทางพรีเมียร์ลีกนะครับก็ได้ออกมาระบุแล้วว่าผู้ตัดสินในเกมแมตช์นี้จะเป็นเคลกพอลสันครับส่วนในเกมที่จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้นะครับผู้ตัดสินจะเป็นพอลเทียนี่ครับ เรามาต่อกันที่นักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกในเกมที่สี่นะครับของทาง บี บี ซี โดยในเกมที่สี่นี้นะครับมีนักเตะจากทัพปีศาจแดงติดมาด้วยกันสองรายครับก็คือลิซาโดมาร์ติเนสและก็บรูโน่ fernandes ครับส่วนรายที่เหลือนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เป็นของเอดูอาร์เมนดี้จากเชลซีกองหลังอีกสองรายนะครับมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และก็เวอร์กิลฟานไดจากลิเวอร์พูลครับตำแหน่งกองกลางนะครับก็มีมาร์ตินโอเดการ์ดจากอาร์เซนอลและก็แบร์โดซิลวาจากแมนซิตี้สามตัวรุกนะครับก็มีราฮิมสเตอร์ลิงจากเชลซีโรเบโตเฟมิโนและก็ลุยส์ดิอาซจากลิเวอร์พูลครับส่วนตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์จากแมนซิตี้ครับ เรามากันที่ทัศนะของพอลสโคบ้างครับซึ่งทางสโคนะได้ออกมาระบุว่าเขาเข้าใจได้ครับว่าการย้ายมาของแอนโทนีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเพราะว่าตัวนักเตะต้องการย้ายมาร่วมทีมเพราะนี่คือหนึ่งในสโมสรชั้นนำของโลกครับดิพอลสโคนะครับได้กล่าวเรื่องนี้กับ บี ที Sport ว่า คุณคาดหวังว่าเขาจะต้องการย้ายออกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนว่าคุณคงคิดแบบนั้นผู้จัดการทีมทำแบบนั้นแล้วล่ะนักเตะบางคนก็ทำแบบนั้นผมคิดว่าทุกวันนี้คุณไม่ต้องไปสนเรื่องเงินผมแค่คิดว่าเรื่องเงินนั้นมันบ้ามากๆสำหรับนักเตะทุกคนในปัจจุบันนี้เขาดูมีความสามารถดีนะแล้วเราก็ล้วนมานั่งอยู่ตรงนี้พร้อมบอกว่าบางทีมันอาจจะแพงเกินไปหน่อยสำหรับเขาแต่เหมือนที่ผมบอกไปนั่นแหละผมคิดว่าทุกวันนี้เรื่องเงินมันบ้าบอมากจริงๆผมเข้าใจเจ้าเด็กคนนี้นะเพราะแน่นอนว่าเขาย่อมอยากย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแต่คุณก็อย่าเข้าใจผมผิดนะเขาอยู่ที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งก็เป็นสโมสรที่ดีแต่ที่นี่นั้นนี่คือสโมสรของแท้เป็นสโมสรที่เหมาะสมที่เขาจะได้รับการจับตาจากทั่วโลก เขามีทักษะที่ยอดเยี่ยมนะนี่คือนักเตะที่ผู้จัดการทีมชอบเลยล่ะเขาเคยอยู่ด้วยกันมาแล้วที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมผมรู้สึกเสียใจกับนักเตะนิดหน่อยล่ะแต่เราก็จะได้เห็นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่เขาย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโร แต่ก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะพูดก็คือเขาเก่งจริงหรือเปล่าล่ะ เขายิงประตูได้ไม่มากมายนักในลีกฮอลแลนด์และก็รวมไปถึงแอสซิสต์ด้วยนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่าเขายิงหรือว่าแอสซิสต์ได้ไม่มากมายนัก และที่นี่มันจะหนักหนาสาหัสกว่ามากเลยล่ะ ลีกฮอลแลนด์ง่ายกว่าที่นี่เยอะมากๆ เราเคยเห็นตัวอย่างกันมาเยอะแล้ว และเขาจะถูกทดสอบจากที่นี่หากว่าเขาย้ายมาร่วมทีม แต่ตอนนี้เขาก็เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ซึ่งผมก็หวังว่าเขาจะทำได้ดีนะ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของแกรมซูเนส ซึ่งได้ออกมา nerf ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับว่าคงไม่รอดแน่กับการยืนระยะให้ได้ในศึกพรีเมียร์ลีกครับโดยแกรมซูเนสนะครับได้กล่าวเรื่องนี้กับ Talk Sport ว่า ลิซันโดมาร์ติเนสเจอเรื่องท้าทายเพราะเรื่องความสูงของเขา ผมอยู่ในวงการฟุตบอลอังกฤษมานานนะ และผมก็ยังนึกไม่ออกเลยว่ามีใครบ้างที่ตัวขนาดเท่าเขา และก็ประสบความสำเร็จในเวทีพรีเมียร์ลีก ผมมั่นใจเลยนะว่าเขาจะถูกทดสอบอย่างหนักเลยล่ะ และจะถูกเปิดเผยจุดอ่อนมากขึ้นในอนาคต คุณลองนึกภาพตอนที่เขาเจอกับเออร์ลิงฮาแลนด์ ดาวินนูนเยส หรือว่ามิโตวิช กองหน้าเหล่านี้ต่างตัวสูงใหญ่ ซึ่งมันคนละเรื่องกับเขาเลยล่ะ ผมมองว่ามาร์ติเนสไม่มีจุดเด่นที่ชัดเจนเลยนะ ผมอาจจะบอกได้ว่าเขาคล่องแคล่วแล้วก็ดุดันละมั้ง แต่ก็มีอีกอย่างที่ผมไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับเขาก็คือ เขาชอบทิ้งตัวล้มลงพื้นง่ายเกินไป นั่นไม่ใช่สัญญาณที่ดีสำหรับกองหลังเลยล่ะ กองหลังที่ชาญฉลาดจะยืนบนพื้นอย่างมั่นคง และก็ใช้การอ่านเกมเป็นหลัก พวกเขาจะอยู่ตรงนั้นและก็คอยดักจังหวะเอาไว้ ถ้าคุณพุ่งสกัดอยู่ตลอดเวลา แปลว่าคุณไม่อ่านเกมเลย ไม่ใช่แค่กองหน้าอย่างเดียวนะ เขาต้องรับมือกับจังหวะเซตพีซด้วย ถ้าผมเป็นเวอร์กิลฟานไดผมจะไปยืนข้างเขาเลยล่ะ ตอนนี้คู่แข่งทุกทีมจ้องจะเล่นงานเขา อย่างในเกมกับซาแธมป์ตันนะคุณจะเห็นได้ว่านายทวารของซาแธมป์ตันพยายามจะวางบอลยาวทุกลูกเลยนะ ไปที่มาร์ติเนส และกองหน้าของซาแธมป์ตันก็คือเชอดัมก็สามารถสร้างความหนักใจให้กับเขาได้ตลอดทั้งเกมด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม